สวัสดีครับทุกคน เช้านี้นะครับ เราพามาดูการ อัปเดต เนาะแหลมบาลีฮายแล้วก็ตรง ป้าย พัทยาซิตี้นะครับ ป้ายพัทยาซิตี้ตอนนี้นะครับ ก็กำลังติดไฟเพื่อให้ ส่องแสงสว่างปรับสีนั่นเองนะครับ ปรับสีเหมือนเดิมนะ ตัวนี้ก็มีป้ายบอกว่า อ่าตัวนี้ ห้ามเข้านะครับ สียังไม่แห้ง สีก็คือเขาทาสีพื้นตรงตรงพื้นนะครับ เป็น เป็นสีเหมือนกับด้านล่าง ของอ่าลาน ตรงแหลมบาลีฮายนะครับ ลานด้านล่างนั่นเองเขาทาสีเป็น อ่าสีออกฟ้าออก ออกท้องทะเลอ่าเอาง่ายๆเนาะ เนี่ยครับตัวนี้เจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็กำลังประดับตกแต่งไฟอยู่นะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาพระตำหนักนะครับ หรือว่าเขาพัทยานะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่า ตอนเช้านะครับ เก้าโมงเช้านะตอนนี้ อาจะเห็นเมืองก็เป็นฝุ่นหมอกเหมือนกันเนาะฝุ่นหมอก ต้องใช้คำว่าฝุ่นหมอกไม่รู้ว่าเป็น อ่าหมอกหรือฝุ่นนะครับ แต่ก็คือยังยังไม่เกยังไม่เกินมาตรฐานนะครับวันนี้
เลี้ยวขวาเข้าอาคารได้เลยครับ อาคารจอดรถยังไม่เต็มครับ จอดรถฝากรถไปเกาะล้าน เลี้ยวขวาเข้าอาคารได้เลยครับ อาคารจอดรถ จอดรถ ฝากรถไปเกาะล้าน เลี้ยวขวาเข้าอาคารได้เลยครับ อาคารจอดรถยังไม่เต็มครับ จอดเข้าอาคารได้เลยครับ
เนี่ยครับที่เขาทาพื้นเนาะตรงอ่าป้ายพัทยาซิตี้นะครับ ก็เป็นการซ่อมแซม เพื่อความสวยงามนะครับ เพราะจุดตรงนี้ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของคนขึ้นมา ท่องเที่ยว เขาพัทยานะครับ แล้วก็มาถ่ายกับป้ายพัทยาซิตี้แล้วก็มายืนชมวิวเนาะชมวิวแหลมบาลีฮายนะครับ
อาคารจอดรถยังไม่เต็มครับ
อย่างที่บอกนะครับ วันนี้เราจะพามาอัปเดตนะครับ หลังคาที่เขาสร้างตรงแหลมบาลีฮายตอนนี้ที่ถ้าเรามองด้วยสายตานะครับ ก็แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่เขาลงในเพจประกาศว่าหลังคาแหลมบาลีฮายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาลงไปเดินข้างล่างดูนะครับว่า อ่ามีความสวยงามแล้วก็มีร่มเงาได้ดีขนาดไหนนะครับ
จอดรถฝากรถไปเกาะล้าน เกาะล้านไหมด้านซ้ายเข้ามาครับจอดในร่มตรงนี้จอดรถอย่าไปจอดรถครับ จอดรถ
นั่นด้านหน้าของเราก็คือแหลมบาลีฮายนะครับ ดูนักท่องเที่ยวเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูนักท่องเที่ยวแล้วก็ดูโครงสร้างหลังคาของแหลมบาลีฮายแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ชมบรรยากาศมุมสูงของบนภูเขาเขาพัทยานั่นเองนะครับเราจะเห็นเรือสปีดโบ๊ทเยอะนะ ลอยลำกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ได้เลยครับ อาคารจอดรถยังไม่เต็มครับ
นี่นักท่องเที่ยวก็ตามกรุ๊ปทัวร์นะครับแล้วก็รถทัวร์เขาไม่ให้จอดตรงนี้เนาะก็จะเห็นว่าอ่ามีที่จอดมอไซค์นะแล้วก็จอดรถใหญ่
ครับ จอดรถฝากรถไปเกาะล้าน เลี้ยวขวาเข้าอาคารได้เลยครับ อาคารจอดรถยังไม่เต็มครับ จอดรถฝากรถไปเกาะล้าน เลี้ยวขวาเข้าอาคารได้เลยครับ อาคารจอดรถยังไม่เต็มครับ จอดรถ เลี้ยวขวาเข้าอาคารได้เลยครับ
นี่ก็ป้ายพัทยาซิตี้นะครับ ช่างก็กำลังปรับปรุงตกแต่งเนาะให้ สวยงามกลับมาเหมือนเดิมนะ ครับตอนนี้เราก็ลงมาด้านล่างแล้วนะครับเดี๋ยวมาเก็บบรรยากาศนักท่องเที่ยวแล้วก็ลูกทัวร์เนาะที่มา ท่องเที่ยว ทางทะเลของเมืองพัทยานะครับ อย่างที่บอกนะครับเราก็จะมาอัปเดตโครงสร้างหลังคาแหลมบาลีฮายด้วยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศตอนเช้าเนาะ รถทัวร์ก็กำลังทยอยเข้ามาณจุด รับส่งลูกทัวร์เพื่อที่จะลงเรือไป แหลมบาลีฮายนะครับ <laughs> เพื่อที่จะลงเรือไปเกาะล้านหรือว่าไปท่องเที่ยวทางทะเลนะครับ พ่อค้าแม่ค้านะครับขายหมวกขายแว่นขายรองเท้านะครับ ก็จะ ประกบ ตอนลงจากรถทัวร์นะครับ นี่คือบรรยากาศเมืองท่องเที่ยวนะครับระดับโลกของพัทยาเนาะ วันนี้น้ำทะเลขึ้นนะครับ น้ำขึ้นเขาเรียกว่าน้ำขึ้นนะครับก็จะเห็นว่า พอน้ำขึ้นมาถึงโขดหินนะมันจะดูแบบเต็มอะแล้วมันดูสวยนะครับ เนี่ยครับน้ำใสด้วยนะครับเพื่อนๆดูมองครับมองลงไปเห็นก้อนหินเห็นอะไรสวยงามเลยนะครับตรงนี้ แล้วบรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแหลมบาลีฮายนะครับ ก็จะมีเรือสปีดโบ๊ทค่อนข้างเยอะเนาะคอยรับส่งกรุ๊ปทัวร์แล้วก็ มีอ่า รับส่งนักท่องเที่ยวไปเกาะล้าน หรือว่าไปท่องเที่ยวทางทะเลนั่นเองนะครับ เก้าโมงนิดๆนะครับ แดดก็จะแรงหน่อยเนาะเหมาะสำหรับ ที่เขาจะสร้างหลังคาแล้วล่ะครับ เพราะว่า การเดินไปขึ้นเรือโดยสารที่เป็น โดยสารขนาดใหญ่นะครับ ก็ค่อนข้างร้อนเนาะ ถ้างั้นเขาทำหลังคาออกมาก็ค่อนข้างจะถือว่าถูกต้องที่สุดละ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
เท่าที่สังเกตนะครับก็จะเห็นทัวร์อินเดีย เยอะ เนาะปกติเราจะเห็น ทัวร์จีนนะแต่เดี๋ยวนี้จะเห็นทัวร์อินเดียเข้ามาเยอะเลย ด้วยจากการที่เป็นข่าวของ อ่า เขาเรียกอะไรนะความปลอดภัยของ ชาว จีนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า ช่วงหลังๆเนี่ย จะเห็นทัวร์จีนลดลงจริงๆเลย ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่จะเห็นทัวร์อินเดีย ชัดเจนมากขึ้นเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ แต่คนขายของเยอะนะ ถ้าเทียบกับ เดือนก่อนๆที่เราพามาดูคนขายของขายเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้ถึงหน้าสะพานแหลมบาลีฮายแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นอาคาร รองรับผู้โดยสารเนาะ โครงสร้างหลังคาตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ไปกลับสามร้อยบาทนะครับถ้าใครที่จะไปสปีดโบ๊ทนะ ไปสปีดโบ๊ทไปกลับสามร้อยบาทแต่ถ้าไปขาเดียวก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ ขึ้นสปีดโบ๊ทไปได้นะครับ ตอนนี้เราพามาอัปเดตโครงสร้างหลังคาเนาะของแหลมบาลีฮายนะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
และน้ำตาไปเกาะด้วยเหรอ อ่ะแล้วกรุ๊ปสองอ่ะแล้วลำสองอ่ะ
คนเยอะนะ ทั้งคนเดินไปเดินกลับด้วย เราหลบแป๊บนึง คนก็จะเดินหลบแดดหน่อยเนาะ คือแดดตอนเช้ามันจะส่องลงมานะครับแล้วก็ร่มมันก็จะไปอีกด้านหนึ่งนะคนก็จะเดินหลบหลบแดดนิดนึง ก็ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพื่อนๆก็แต่ถือว่ามุงหลังคามามาสุดหมดละ เนี่ยครับตรงนี้เขาก็ยังไม่ได้ ไม่ไม่ได้เขาเรียกว่า ตรงนี้เขาก็ยังไม่ได้มุงเลยเนี่ยเนาะไม่ได้ยังยังไม่ได้ตีฝ้านั่นเองนะฮะ แต่ก็ใกล้แล้วแหละ ใกล้ละแล้วก็ตรงนี้ก็วางฝ้าขึ้นมาละแต่ยังไม่ได้ลอกสติกเกอร์ออก แต่ก็ถือว่ามุงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เหลือ อ่าตีฝ้าเพื่อความสวยงามเนาะ ตรงนี้ วันนี้เป็นวันธรรมดานะคะเพื่อนๆเป็นวัน วันธรรมดาไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์หรือว่าไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะครับแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติถือว่าเยอะทีเดียวเลยนะครับ โดยเฉพาะทางฝั่ง ทางฝั่ง อินเดียตะวันออกกลางเนาะ โอ้คนแน่นจริงๆนะครับ แต่ คนจีนลดลงนะ ถ้าสังเกตจากสายตา จากมาตรการหรือจากที่เขา กังวลเรื่องความปลอดภัยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเนาะ เพราะว่าถือว่าลดลงอยากเห็นได้ชัดเลย เพราะแต่ก่อนถ้าเป็นแหลมบาลีฮายตรงนี้นะเราจะเห็นชาวจีนหรือว่าทัวร์จีนเยอะมากกว่านี้ พอสายมาแดดก็ดีละแดดแจ่ม สว่าง ท้องฟ้าสวยนะครับน้ำทะเลสวยมากนะครับวันนี้ ตอนนี้นะครับอัปเดตโครงสร้างหลังคาเนาะก็จะเหลือนิดหน่อยก็คืออ่าตัวที่ จะต้องแกะสติกเกอร์นะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นการมุงฝ้าที่จะอยู่ อ่าไปปลายไปปลาย สะพานละ ก็จะเหลือแค่นิดๆหน่อยๆนะครับแต่โครงสร้างที่จะมุงหลังคาก็คือ เรียบร้อยละ ถ้าเราจะดูการท่องเที่ยวที่คึกคืนคึกคักนะครับเราต้องมาดูแหลมบาลีฮายนะครับสำหรับเมืองพัทยาเพราะว่าเป็นจุดศูนย์รวม ของแต่ละวันแต่ละวันในการท่องเที่ยวนะครับเพราะจุดหมายปลายทางของคนที่มาเที่ยวพัทยาส่วนหนึ่งก็คือจะข้ามไปเกาะล้านแล้วก็ท่องเที่ยวทางทะเลนะครับก็จะมีหลายๆกิจกรรมนะครับทางทะเลของเมืองพัทยานั่นเองนะครับก็จะมาดูว่ามากน้อยขนาดไหนในแต่ละวันเราสามารถมาตอนเช้าๆดูนักท่องเที่ยวได้นะครับ นี่คือระเบียบวินัยของคนไทยนะครับ นี่ เข้าแถว ขึ้นเรือนะทีนี้เป็นระเบียบวินัยที่เรา ปฏิบัติกันมา ที่ต่างชาติชื่นชมนะครับก็จะเห็นว่าเราจะมีการเข้าแถวก่อนขึ้นเรือต่างชาติก็จะเข้าแถวตามนะ ครับทุกคนตอนนี้เราเดินมาถึง ไปทางแหลมบาลีฮายเนาะก็จะเป็นเรือโดยสารนะครับที่จะไป เกาะล้านนะครับ ในราคา สามสิบ บาทนะครับ ไปกลับก็ หกสิบ บาทเนาะ แต่ก็คือมีเรือตลอด ทั้งวันนะครับ เรือโดยสารก็จะมีสอง สองที่ที่จอดนะครับ ก็จะเป็น หน้าบ้านเนาะ หาดหน้าบ้าน หน้าบ้านก็คือจะจะ เกาะล้านก็จะมีชุมชน มีวัดมีอะไรอยู่นะครับ เขาจะเรียกว่า ท่าเรือหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ท่าเรือหาดตาแหวนนะครับ หาดตาแหวนก็สามารถที่จะลงเรือตรงนั้นแล้วก็ ขึ้นขึ้นท่าตรงนั้นเนาะ สามารถเล่นน้ำทะเลตรงหาดตาแหวนได้เลย ใครที่ไม่อยากจะโดยสารรถสองแถวไปแต่ละหาดแต่ละหาดก็สามารถขึ้นเรือตรงที่สามารถไปหาดตาแหวนได้นะครับ เสียงอูดเรือเนาะแต่เรือ ครับนี่ก็คือบรรยากาศที่เรามาอัปเดตหลังคาแหลมบาลีฮายนะครับ แล้วก็ดูนักท่องเที่ยวของเมืองพัทยานะครับ ที่ท่องเที่ยวทางทะเลนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าท้องฟ้าแจ่มใสแล้วก็ น้ำทะเลสวยจริงๆนะครับ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my Energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.